สวัสดีครับ ชาวออฟฟิศทุกคน คุณเคยไหม นั่งทำงานอยู่ดีๆ ในห้องประชุมที่แอร์เย็นจัดจนจมูกแทบจะกลายเป็นน้ำแข็งย้อย แต่พอเดินออกมานอกตึกตอนเที่ยงปุ๊บ ความร้อนปะทะหน้าจนแทบละลายลงไปกองกับพื้นถนนชา ร้อนจนอยากจะถามฟ้าถามฝนว่า พระอาทิตย์ครับ โกรธใครมาหรือเปล่า ในฐานะที่ผมคือพระอาทิตย์ผู้ที่ต้องมาตอกบัตรส่องแสงเป็นกะเช้าทุกวัน ติ้ง ผมอยากจะบอกว่า ผมโดนใส่ร้ายครับ ผมรักษา เค พี ไอ การส่องแสงเท่าเดิมมาเป็นล้านปี แต่ที่โลกมันฮอตเกินต้านขนาดนี้ เป็นเพราะพวกคุณกำลังทำให้โลกใส่เสื้อคอเต่าขนเป็ดอยู่ครับ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงปรากฏการณ์เรือนกระจก Greenhouse Effect ลองนึกภาพตามนะครับ ปกติผมส่งรังสีความร้อนลงไปหาโลก โลกจะคายออกมาเหมือนการระบายความเครียดหลังเลิกงาน แต่เดี๋ยวนี้พวกคุณสะสมก๊าซเรือนกระจกไว้หนาปึก ทั้งคาร์บอนจากการขับรถติดๆไปทำงาน แป้น แป้น หรือมีเทนจากกองขยะเดลิเวอรี่หลังตึก ก๊าซพวกนี้มันเป็นกำแพงล่องหนที่กักความร้อนไว้ไม่ให้ออกไปไหน ผลคืออะไรล่ะครับ พอก๊าซคาร์บอนมันหนา โลกก็ร้อน พอร้อนพวกคุณก็อัดแอร์ สิบแปด องศา คอมเพรสเซอร์แอร์ก็พ่นความร้อนออกมาเพิ่มเข้าไปอีก มันคือวงจรดวงซวยที่แท้จริง ยิ่งแก้ ยิ่งร้อน ยิ่งพัง ยิ่งกว่าไฟล์งานชื่อ Final Final วี แปด ที่แก้กี่รอบก็ไม่โดนใจเจ้านายสักที ถ้าเราไม่เริ่มลดการปล่อยก๊าซพวกนี้ วันหนึ่งเสื้อคอเต่าล่องหนตัวนี้ จะหนาจนพวกเราหายใจไม่ออกกันทั้งออฟฟิศแน่นอนครับ Episode สอง น้ำแข็งละลาย หรือใจคนทำงานที่สลายก่อน โครม ติ๋ง ติ๋ง ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ พอนกกระเช้าอย่างผมส่องแสงลงไปเจอเสื้อคอเต่าหนาๆ ผลกระทบแรกที่เห็นชัดที่สุดคือที่ตู้เย็นของโลก หรือขั้วโลกเหนือนั่นเองครับ วีด ถ้าใครเคยดูสารคดีหมีขั้วโลกเยือนบนแผ่นน้ำแข็งเล็กๆ นั่นไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่น่าสะพรึงกลัวพอๆกับยอดแจ้งเตือนบัตรเครดิตตอนสิ้นเดือนเลยล่ะ กรีด ทำไมน้ำแข็งละลายถึงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนออฟฟิศ เพราะมีสิ่งที่เรียกว่า albedo effect ครับ ปกติน้ำแข็งขาวๆ จะช่วยสะท้อนแสงอาทิตย์ของผมกลับอวกาศ เหมือนคุณใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวไปทำงานแล้วเย็นกว่าใส่สีดำ แต่พอน้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำทะเลสีมืดๆ มันกลับดูดซับความร้อนไว้แทนครับ ทีนี้โลกเราก็เครื่องร้อนไวเหมือนโน้ตบุ๊กออฟฟิศที่ถูกเปิดไว้ร้อยแท็บพร้อมกัน และสิ่งที่ตามมาคือ ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นครับ ลองจินตนาการดูนะ ถ้าวันหนึ่งน้ำท่วมกรุงเทพแบบถาวร คุณอาจจะต้องพายเรือไปตอกบัตรแทนการนั่ง เอ็ม อาร์ ที จอม จอม หรือที่แย่กว่านั้นคือน้ำเค็มซึมเข้าท่อประปา กาแฟออฟฟิศที่คุณชงตอนเช้าอาจจะรสชาติเหมือนน้ำซุปต้มยำทะเลไปเลยก็ได้ ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ น้ำแข็งที่ละลายคือสัญญาณเตือนภัยที่บอกว่าเรากำลังจะเสียพื้นที่ทำงาน และพื้นที่อยู่อาศัยไปในอนาคตอันไกล ถ้าใจคนทำงานยังไม่สลายเพราะงานหนัก ก็อย่าให้โลกต้องสลายเพราะเราไม่แคร์น้ำแข็งขั้วโลกเลยครับ Episode สาม ฤดูกาลที่หายไปเหมือนวันหยุดที่ถูกเรียกคืน ครวญ สา วีด เคยนัดเพื่อนไปเที่ยวทะเลช่วงหน้าร้อนแล้วเจอพายุไหมครับ เคลื่อน หรือเคยไหมที่ใส่สเวตเตอร์เตรียมรับหน้าหนาวแต่เหงื่อแตกพลั่กเพราะแดดเปรี้ยง ยินดีด้วยครับ คุณกำลังเผชิญหน้ากับ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำเอาปฏิทินในมือสั่นไปหมด เดี๋ยวนี้คำว่าหนาวร้อนฝนมันใช้ไม่ได้แล้วครับ สภาพอากาศปัจจุบันมันเหมือน urgent meeting หรือประชุมด่วนที่มีนัดล่วงหน้า นึกจะมาก็มา ติ้ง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 โดยเฉพาะฝนห้าโมงเย็นวันศุกร์วันที่ทุกคนกำลังจะลาโลกออฟฟิศไปพักผ่อน แต่น้ำดันท่วมถนนจนรถติดหนึบเป็นชั่วโมง นี่แหละครับคือการที่โลกเริ่มนิสัยเปลี่ยน เพราะความร้อนมันรบกวนกระแสน้ำและทิศทางลมจนรวนไปหมด ผลกระทบมันรุนแรงกว่าที่คุณคิดนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเปียกฝน แต่มันคือเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร ผักสลัดที่คุณกินคลีน หรือเมล็ดกาแฟที่คุณดื่มอาจจะแพงหูฉี่เพราะเกษตรกรคุมอากาศไม่ได้ ปัญหาสภาพอากาศแปรปรวนคือเรื่องของปากท้องและความเป็นอยู่ ถ้าเรายังบริหารโลกเหมือนบริหารงานแบบไฟลนก้น อนาคตเราอาจจะไม่มีวันหยุดยาวที่เงียบสงบอีกต่อไป เพราะโลกจะเอาแต่ส่งงานด่วนเป็นพายุและภัยแล้งมาให้เราไม่หยุดพักเลยล่ะครับ
Episode สี่ พลังงานสะอาดที่ไม่ได้แปลว่าทำงานอาบเหงื่อ กลับมาพบกับผมกระเช้าอย่างพระอาทิตย์กันต่อครับ หลังจากเราบ่นเรื่องปัญหามาหลายตอน ตอนนี้เรามาดูทางออกกันบ้าง เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมช่วงนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่แผงสีดำๆบนหลังคาออฟฟิศ ใช่ครับ นั่นคือโซลาร์เซลล์หรือการเปลี่ยนแสงของผมให้กลายเป็นไฟฟ้านั่นเอง มนุษย์ออฟฟิศครับ การใช้พลังงานสะอาด renewable energy มันเหมือนกับการที่คุณมี passive income ให้กับโลกใบนี้ แทนที่คุณจะเอาแต่ถางทรัพยากรเก่าๆ อย่างถ่านหินมาเผา ซึ่งนอกจากจะหมดไปเรื่อยๆ แล้ว ยังทิ้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้ให้เราสำลักเล่น การหันมาใช้พลังงานทดแทนคือการบริหารจัดการงบประมาณพลังงานที่ยั่งยืนที่สุด แล้วเราที่นั่งอยู่ในออฟฟิศทำอะไรได้บ้าง ไม่ต้องถึงขั้นปีนไปติดแผงโซล่าเองหรอกครับ แค่เริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่างการปรับแอร์จาก ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบห้า องศา รู้ไหมครับว่าแค่ หนึ่งถึงสอง องศาเนี่ยช่วยลดภาระให้โรงไฟฟ้าได้มหาศาล และลดก๊าซคาร์บอนได้แบบที่คุณไม่ต้องออกแรงเลย หรือเทรนด์ paperless การส่งไฟล์ผ่านคลาวด์แทนการพิมพ์เอกสารออกมาเป็นตั้งๆ เพื่อเข้าประชุมที่คุยกันแค่ สิบ นาที การปรับพฤติกรรมพวกนี้มันอาจจะฝืนใจเหมือนการพยายามลดพุงหลังจากปาร์ตี้หมูกระทะมาทั้งปี แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่ออนาคตของพวกคุณเองครับ Episode ห้า Carbon Footprint รอยเท้าที่ทิ้งไว้ใหญ่กว่าตำแหน่งในนามบัตร คุณเคยเช็คประวัติการทำงานเรซูเม่ของตัวเองไหมครับ แต่ในโลกของธรรมชาติเรามีสิ่งที่เรียกว่า Carbon Footprint หรือรอยเท้าคาร์บอนครับ มันคือยอดสะสมก๊าซเรือนกระจกที่แต่ละคนปล่อยออกมาจากการใช้ชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านจนถึงตอน shutdown คอมพิวเตอร์ ลองนึกภาพตามนะ ทุกครั้งที่คุณสั่งชานมไข่มุกพลาสติก สาม ชั้น แก้วฝาถุง ทุกครั้งที่คุณขับรถส่วนตัวคันใหญ่มาทำงานคนเดียวท่ามกลางรถติด หรือแม้แต่ความขี้เกียจลบอีเมลขยะใน inbox กิจกรรมเหล่านี้ทิ้งรอยเท้าคาร์บอนไว้บนโลกใบนี้ทั้งสิ้น ยิ่งตำแหน่งงานคุณสูง หรือไลฟ์สไตล์คุณหรู รอยเท้าคาร์บอนของคุณก็มักจะใหญ่ตามไปด้วย การเป็น Green Worker ไม่ได้แปลว่าคุณต้องหยุดใช้ชีวิตครับ แต่มันคือการเดินให้เบาลง ลองเปลี่ยนมาใช้แก้วส่วนตัวพกพาไปร้านกาแฟบ้าง หรือจัดการ digital waste ลบไฟล์ที่ไม่ใช้ทิ้งบ้าง เพราะการเก็บข้อมูลมหาศาลในเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องใช้ไฟฟ้ามหาศาลเช่นกัน จำไว้นะครับ ตำแหน่งในนามบัตรอาจจะอยู่กับคุณแค่ตอนทำงาน แต่รอยเท้าคาร์บอนจะอยู่กับโลกใบนี้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของคุณเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผมกระดึกอย่างพระจันทร์ขอรับช่วงต่อในบทนี้ พวกคุณรู้ไหมว่าขยะพลาสติกที่ใช้เวลาผลิตแค่ไม่กี่วินาที และพวกคุณใช้งานแค่ไม่กี่นาทีตอนกินมื้อเที่ยง มันใช้เวลาสลายตัวนานถึง ห้าร้อย ปี ใช่ครับ นานกว่าอายุบริษัทที่คุณทำงานอยู่อีกมั้งนั่น ขยะเหล่านั้นคือมรดกบาปที่พวกคุณทิ้งไว้ให้โลกโดยไม่ตั้งใจ ปัญหาใหญ่ของคนออฟฟิศไม่ใช่การไม่ทิ้งขยะ แต่คือการทิ้งไม่เป็นครับ การทิ้งแก้วกาแฟที่น้ำแข็งเหลืออยู่ลงในถังขยะกระดาษ มันเหมือนการจัดโฟลเดอร์งานผิดที่ที่นั่นแหละครับ พนักงานเก็บขยะเขาต้องมานั่งคัดแยกใหม่หมด ซึ่งบางครั้งขยะที่ควรจะรีไซเคิลได้กลับต้องกลายเป็นขยะเน่าเสียเพราะความมักง่ายเพียงนิดเดียว ลองใช้หลัก สาม อาร์ กู้โลกในที่ทำงานดูครับ Reduce ลดการใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง Reuse ใช้ซ้ำกระดาษหน้า สอง หรือถุงผ้า และ Recycle แยกขวดพลาสติกออกจากขยะเปียกให้ชัดเจน การจัดการขยะที่ดีคือกุญแจสำคัญในการลดก๊าซมีเทนที่ทำให้โลกเดือด ถ้าเราจัดการมรดกขยะเหล่านี้ไม่ได้ อนาคตเราอาจจะจมกองขยะตายก่อนจะได้เกษียณนะครับ
Episode เจ็ด มื้อเที่ยงกู้โลก อร่อยแบบไม่ทำร้ายกัน มื้อเที่ยงวันนี้กินอะไรดีครับ สเต็กเนื้อนุ่มๆ หรือเบอร์เกอร์ชิ้นโต ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ในมุมมองของผมที่เป็นคนส่งความร้อนให้โลก ผมอยากบอกว่าเมนูเนื้อวัว คือหนึ่งในตัวการใหญ่ของภาวะโลกเดือดเลยล่ะ เพราะการทำปศุสัตว์ปล่อยก๊าซมีเทนสูงมาก แถมยังต้องถางป่ามหาศาลเพื่อทำพื้นที่เลี้ยงสัตว์ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนเลิกกินเนื้อแล้วไปกินหญ้านะครับ แต่อยากชวนชาวออฟฟิศลองเทรนด์ plant based หรือกินมังสวิรัติบ้าง สัปดาห์ละวัน Meatless Monday เพื่อเป็นการพักร้อนให้ระบบนิเวศ และที่สำคัญที่สุดคือเรื่อง food waste หรือขยะอาหารครับ พวกคุณรู้ไหมว่าเศษอาหารที่กินทิ้งกินขว้างในออฟฟิศเนี่ย พอมันไปกองที่หลุมฝังกลบ มันจะเน่าเสีย แล้วปล่อยก๊าซมีเทนที่ร้ายแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายเท่าตัว การสั่งแค่พออิ่ม กินให้หมดจาน ไม่เพียงแต่ประหยัดเงินในกระเป๋าคุณ แต่มันคือการลดภาระให้ชั้นบรรยากาศโลกแบบตรงจุดที่สุด อร่อยได้ แต่ต้องรับผิดชอบต่อโลกด้วยนะครับ Episode แปด เพื่อนร่วมโลกที่หายไป เมื่อออฟฟิศกว้างขึ้น แต่โลกแคบลง ระบบนิเวศก็เหมือนโครงสร้างองค์กรในบริษัทครับ มีแผนกต่างๆ ที่ทำงานประสานกัน เพื่อให้ธุรกิจหรือโลกเดินหน้าต่อไปได้ แต่เดี๋ยวนี้ผมมองลงไปเห็นแต่ตึกกระจกสูงเสียดฟ้าที่สะท้อนแสงจนนกบินหลงทาง และพื้นที่สีเขียวที่ถูกแทนที่ด้วยลานจอดรถคอนกรีต นี่แหละครับคือการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ biodiversity มนุษย์มักคิดว่าแมลงตัวเล็กๆ หรือต้นไม้ริมทางไม่สำคัญ แต่พวกเขาคือพนักงานฝ่ายสนับสนุนที่ช่วยผสมเกสร ช่วยกรองอากาศ และควบคุมอุณหภูมิโลก ถ้าพนักงานเหล่านี้ลาออกหรือหายสาบสูญไป ระบบการผลิตอาหารและอากาศสะอาดของพวกคุณก็พังครืน เราช่วยอะไรได้ ลองเริ่มต้นจากการสร้างพื้นที่สีเขียวส่วนตัวในที่ทำงานสิครับ ตั้งกระถางต้นไม้เล็กๆ หรือช่วยกันรักษาต้นไม้ใหญ่ในออฟฟิศไว้ ต้นไม้คือเครื่องปรับอากาศธรรมชาติที่ทำงานฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การรักษาธรรมชาติรอบตัว คือการรักษาเพื่อนร่วมงานตัวจิ๋วที่ช่วยให้เราหายใจได้สะดวกขึ้นในทุกๆวันครับ Episode เก้า Digital Carbon ขยะล่องหนที่กองล้นคลาวด์นายเคยสงสัยไหมพระจันทร์ทำไมคนใช้กระดาษน้อยลง แต่โลกยังร้อนขึ้น นั่นเพราะความร้อนมันย้ายจากแผ่นกระดาษไปอยู่ในสายเคเบิลไงล่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Digital Carbon Footprint ขยะล่องหนที่คนออฟฟิศมองไม่เห็นแต่น่ากลัวสุดๆ การส่งอีเมลที่มีไฟล์แนบขนาดใหญ่หนึ่งฉบับ ปล่อยก๊าซคาร์บอนพอๆกับการเปิดหลอดไฟทิ้งไว้หลายนาทีเลยนะ ไหนจะการวิดีโอคอลแบบเปิดกล้องทิ้งไว้โดยไม่มีใครดู หรือการเก็บรูปถ่ายมื้อเที่ยงไว้ในคลาวด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า โดยไม่เคยลบ ข้อมูลมหาศาลเหล่านี้ถูกเก็บไว้ใน Data Center ที่ต้องใช้ไฟฟ้าและแอร์หล่อเย็นตลอดเวลา วิธีลดขยะดิจิทัลง่ายๆ ลบอีเมลขยะทิ้งบ้าง ลบรูปที่ไม่สำคัญออกจากคลาวด์หรือปิดกล้องบ้างเวลาประชุมที่ไม่ได้ต้องการเป็นความเป็นทางการสูงนัก นอกจากจะช่วยโลกแล้ว ยังช่วยลดอาการหน้าล้าของตัวคุณเองด้วยนะครับ มาร่วมกันลดรอยเท้าดิจิทัล เพื่อโลกที่เย็นขึ้นและ Data ที่สะอาดขึ้นกัน
Episode สิบ Fast Fashion ชุดทำงานใหม่ แต่หัวใจโลกสลาย คนออฟฟิศสมัยนี้แต่งตัวจัดเต็มมากนะพระอาทิตย์ บางคนสั่งเสื้อผ้าจากแอปทุกสัปดาห์ จนนึกว่าออฟฟิศเป็นรันเวย์เดินแบบไปแล้ว แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังความสวยงามเหล่านั้นคืออะไร นั่นคือ Fast Fashion ครับ เสื้อผ้าราคาถูกที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ กระบวนการผลิตเสื้อผ้าเหล่านี้ใช้น้ำมหาศาลและปล่อยสารเคมีลงแม่น้ำ แถมเส้นใยส่วนใหญ่ยังเป็นโพลีเอสเตอร์หรือพลาสติก ซึ่งพอคุณซักเสื้อผ้าไมโครพลาสติกก็ไหลลงทะเลไปหาปลาที่คุณกิน ความชิคที่แท้จริงไม่ใช่การเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ทุกวัน แต่มันคือการเลือกเสื้อผ้าคุณภาพดีที่ใส่ได้นาน slow fashion หรือการลองอุดหนุนสินค้ามือสองเก๋ๆ นอกจากจะประหยัดเงินในกระเป๋าไว้รอโบนัสปลายปีแล้ว ยังช่วยลดปริมาณขยะสิ่งทอที่ย่อยสลายยากสุดๆ อีกด้วย ลองแต่งตัวแบบแคร์โลกดูบ้าง แล้วคุณจะรู้ว่าความเท่ที่แท้จริงคือความยั่งยืนครับ จดหมายลาพักร้อนที่ไม่ได้รับอนุมัติจากฟากฟ้า แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้าแล้วครับ เป็นเวลาที่ผมต้องสแกนนิ้วเลิกงาน และส่งต่อเวรให้กับคู่หูกระดึกอย่างพระจันทร์เสียที ตลอดระยะเวลาที่เราได้คุยกันมา สิบ ตอน ผมหวังว่าคุณคงได้เห็นแล้วว่า ความร้อนที่คุณเจอในออฟฟิศหรือภัยพิบัติที่ดูไกลตัว แท้จริงแล้วมันมีความเชื่อมโยงกับปลายนิ้วและไลฟ์สไตล์ของคุณอย่างไร นั่นสิพระอาทิตย์ แต่ก่อนจะลาจากกันไป ฉันอยากบอกอะไรบางอย่างนะ ฉันมองลงมาจากท้องฟ้ากระดึกที่ไร ฉันเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าชื่นใจ
ฉันเห็นพนักงานออฟฟิศหลายคนเริ่มพกกระบอกน้ำส่วนตัวแทนแก้วพลาสติก เห็นคนยอมเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์เพื่อประหยัดไฟ และเห็นกลุ่มเพื่อนที่ช่วยกันแยกขยะหลังมื้อเที่ยงอย่างตั้งใจ ใช่ครับ สิ่งเหล่านั้นแหละคือความหวังของพวกเรา โลกไม่ได้ต้องการซูเปอร์ฮีโร่ที่บินมากู้โลกในวันเดียว แต่โลกต้องการคนทำงานแบบพวกคุณนั่นแหละครับ คนที่ตระหนักว่าทุกอีเมลที่ลบ ทุกแอร์ที่ปรับ และทุกชุดที่ใส่ซ้ำ คือการเซ็นอนุมัติ ใบลาพักร้อนให้กับโลกใบนี้ได้หายใจบ้าง ก่อนจะกลับบ้านวันนี้ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า วันนี้เราทิ้งรอยเท้าแบบไหนไว้ให้โลก เพราะสุดท้ายแล้วตำแหน่งงานอาจจะมีคนมาแทนที่ได้เสมอ แต่โลกใบนี้ไม่มีเวอร์ชันสอง ให้เราไปเริ่มใหม่นะครับ สู้ๆนะครับเพื่อนร่วมโลกชาวออฟฟิศทุกคน พวกเราจะรอดูความเปลี่ยนแปลงที่งดงามจากบนฟ้านี้เสมอ ราตรีสวัสดิ์และอรุณสวัสดิ์ล่วงหน้าครับ